สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกี้ที่ช่อง xschannel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ คะ วันนี้ค่ะ กี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ และกี้ก็ยังอยู่กับเจ้า Titan B7 คันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเพื่อนๆกี้จะเอาเจ้า Titan B7 คันนี้นะคะ มาทดสอบทำระยะทางค่ะ ว่าเขาจะทำระยะทางได้ต่อ1การชาร์จอยู่ที่กี่กิโลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเพื่อนกี้ก็ให้ทีมงานของกี้นะคะ ได้เอาเจ้า Titan B7 คันนี้ค่ะ ไปทดสอบในเรื่องของความเร็วมาแล้วนะคะ ทีมงานของกี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ทดสอบในครั้งนี้นะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 60 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ความเร็วตามสเปคที่เขาให้มานะคะ สามารถทำ max speed ได้อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทีมงานของกี้นะคะทำการทดสอบความเร็วตาม GPS นะคะ ได้อยู่ที่ 44 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความเร็วที่ทำได้นะคะ บวกลบไม่เกิน 5 ก็ถือว่ายอมรับได้ค่ะ ในส่วนของความเร็วนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะเพื่อนๆก็ถึงตากี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะถึงคิวที่กี้จะเอาเจ้า Titan B7 ค่ะ มาทดสอบทำระยะทางนะคะ ว่าจะทำระยะทางได้อยู่ที่กี่กิโลนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเลขหมายเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะคะ เลขมาตอนนี้นะคะอยู่ที่ 161 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จบทริปนี้จะทำระยะทางได้อยู่ที่กี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ออกไปใช้รถทุกครั้งอุปกรณ์ safety สำคัญมากๆค่ะ อย่างน้อยมีหมวกกันน็อก1ใบก็ยังดีค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าค่ะทริปนี้นะคะเราจะเริ่มสตาร์ทจากบ้านบางโฮมรีสอร์ทค่ะ บ้านบางโฮมรีสอร์ทนี้นะคะเพื่อนๆเป็นรีสอร์ทน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเพชรบุรีมากนักค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญนะคะ ที่กี้มาเที่ยวอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จุดแรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือจุดชมวิวคลองD18 ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนักนะคะ ประมาณ 9 กิโลค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆที่กี้เอาเจ้า Titan B7 นะคะ มาทดสอบการใช้จริงนะคะ จะเป็นการทดสอบนะคะ โดยการใช้โหมดอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบค่ะเพื่อนๆว่าจะทำระยะทางได้ตามสเปคที่เขาให้มาหรือเปล่านะคะ จากคลิปก่อนๆค่ะเพื่อนๆที่กี้มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะคะ ก็มีเพื่อนๆค่ะ สอบถามเข้ามาค่ะว่าทำไมกี้ถึงเลือกที่จะมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็เพราะว่าที่จังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะเที่ยวเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเส้นทางนะคะสนุกๆนะคะ ให้เราชาวจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งล้อเดียวไฟฟ้านะคะ ไปขับเที่ยวนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางวิบากนะคะ เส้นทาง trail สวยๆนะคะ และที่นี่ค่ะเพื่อนๆอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ แถมราคาไม่แรงด้วยนะคะ และที่กี้ชอบมากๆค่ะเพื่อนๆที่จังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะ เขาจะมีเลนจักรยานเอาไว้บริการให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เกือบทุกเส้นทางเลยค่ะ และบรรยากาศสองข้างทางก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ทุ่งนาสีเขียวนะคะ ท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็ยังมีสวนตาลของชาวบ้านนะคะ ให้เราได้เห็นด้วยนะคะ บรรยากาศค่ะเพื่อนๆถูกใจสายธรรมชาติแบบกี้มากๆเลยค่ะขับออกจากที่พักมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็มาถึงทางเข้าจุดชมวิวคลองD18 กันแล้วค่ะ หน้าทางเข้านะคะ เพื่อนๆก็จะมีป้ายชื่อวัดสมอดานขนาดใหญ่นะคะ ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ จุดชมวิวคลองD18 นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่บ้านสมอดานตำบลหนองพับอำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นจุดชมวิวที่เดินทางมาได้ง่าย ๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ แล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ยิ่งใกล้จุดชมวิวนะคะ ยิ่งบรรยากาศดีเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ น่าเสียดายมากๆค่ะพอมาถึงทางเข้าจุดชมวิวนะคะ ท้องฟ้าก็ปิดเฉยเลยค่ะ ภาพบรรยากาศต่อจากนี้นะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ กี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขับเข้ามาจนถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ เราก็จะเห็นต้นกะลาบะพฤกษ์นะคะเพื่อนๆเรียงเป็นแถวนะคะ ตลอดสองข้างทางนะคะเลียบไปกับคลอง 18 ค่ะ จากข้อมูลนะคะเพื่อนๆต้นกะลาบะพฤกษ์นี้นะคะ ที่ปลูกเรียงรายเป็นแถวสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะ ปลูกโดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งบ้านของท่านนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับคลองD18 นี่เองค่ะ ต้นกะลาปะพฤกษ์นี้นะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ จะออกดอกเป็นช่อๆนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาถึงเดือนเมษาค่ะ สีของดอกต้นกะลาปะพฤกษ์นี้นะคะ เพื่อนก็จะผสมผสานกันนะคะ ระหว่างสีชมพูอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะ จนได้สมญานามว่าดอกซากุระเมืองไทยค่ะ เพื่อนๆคะและตอนนี้ค่ะกี้ก็อยู่ที่ซอยซากุระเมืองไทยจังหวัดเพชรบุรีค่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าเป็นต้นกาลปะพฤกษ์นะคะดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะมีสีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะวันที่กี้มาค่ะเพื่อนๆดอกของเขายังไม่บานเต็มต้นค่ะอาจจะต้องรออีกประมาณ1อาทิตย์นะคะดอกของเขาจะเต็มต้นแล้วก็สวยมากกว่านี้ค่ะส่วนสถานที่นี้นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ที่วัดสมอดานจังหวัดเพชรบุรีค่ะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้พาเพื่อนๆเข้าไปดูต้นไม้นะคะไปดูดอกซากุระเมืองไทยกันค่ะ เพื่อนๆคะเวลาที่เราไปเที่ยวชมดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่คลองD18นี้นะคะหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะคะให้เราดูแค่ตาค่ะมืออย่าเก็บกลับบ้านนะคะพยายามอย่าไปจับอย่าไปดึงนะคะเพื่อนๆเหลือเอาไว้ให้คนอื่นๆนะคะได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะหลังจากที่เก็บภาพบรรยากาศนะคะความน่ารักของดอกกาลปะพฤกษ์หรือว่าซากุระเมืองเพชรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หาดทรายเม็ดแรกกันค่ะ เดี๋ยวกี้จะพาเจ้า Titan B7 คันนี้นะคะไปเที่ยวทะเลค่ะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ส่วนหาดทรายเม็ดแรกที่เรากำลังจะไปนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยค่ะซึ่งโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนี้นะคะกี้ก็เคยไปมาแล้วค่ะครั้งนั้นนะคะกี้ไปกับเจ้า500วัตต์คู่ใจของกี้ค่ะถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะเดี๋ยวกี้ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ค่ะ หาดทรายเม็ดแรกนี้นะคะเป็นจุดชมทรายเม็ดแรกที่เกิดขึ้นในอ่าวไทยค่ะเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของหาดทรายในฝั่งทะเลตะวันออกของอ่าวไทยค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากจุดชมวิวคลองD18นะคะประมาณ15กิโลเมตรค่ะ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปค่ะว่าจังหวัดเพชรบุรีนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะเที่ยวเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นระหว่างทางนะคะไปหาดทรายเม็ดแรกค่ะเพื่อนๆเราก็จะขับผ่านนะคะอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีค่ะนั่นก็คือทุ่งทานตะวันนาพันสามค่ะ แต่น่าเสียดายอยู่นิดนึงค่ะเพื่อนๆวันที่เรามานี้นะคะทุ่งทานตะวันหมดไปแล้วค่ะแต่ที่เรามาวันนี้นะคะเรายังได้เห็นหุ่นฟางยักษ์ค่ะเพื่อนๆน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ จากที่เห็นนะคะเพื่อนๆมีหุ่นฟางหลายรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ่นฟางวัวเทียมเกวียนนะคะหุ่นฟางค้างคาวนะคะคิงคองตัวใหญ่ๆก็มีค่ะไดโนเสาร์ก็มีด้วยนะคะแม้กระทั่งผีเสื้อสมุทรค่ะเพื่อนๆก็มีนะคะ เกว่านะคะถ้ากี้มาในช่วงที่มีดอกทานตะวันนะคะกี้น่าจะได้ภาพสวยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆเยอะกว่านี้แน่นอนค่ะ การเดินทางในทริปนี้ของกี้นะคะ กี้ก็จะเน้นขับในเส้นทางที่เป็นเลนจักรยานเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็จะเน้นขับในเส้นทางที่เป็นเส้นทางของชุมชนนะคะ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ เต็มไปด้วยวิถีชุมชน วิถีชาวบ้านค่ะ อย่างเช่นนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะถึงหาดทรายเม็ดแรกนะคะ กี้ก็ได้ขับผ่านนะคะ ช่วงที่เป็นนาเกลือเกือบตลอดเส้นทางเลยค่ะ ถ้ามาในช่วงที่เก็บเกลือเข้ายุ้งช้างนะคะเพื่อนๆสองข้างทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยนาเกลือที่เป็นสีขาวนะคะ เหมือนหิมะยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ขับผ่านช่วงนาเกลือมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาถึงหาดทรายเม็ดแรกกันแล้วค่ะ หาดทรายเม็ดแรกนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ตำบลแหลมผักเบี้ยนะคะอำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เราขับเข้ามาในซอยได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มาถึงตัวหาดทรายเม็ดแรกกันแล้วค่ะ
และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆกี้ก็อยู่ที่หาดทรายเม็ดแรกค่ะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ใกล้กับโครงการแหลมผักเบี้ยนะคะชายหาดที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะทอดยาวไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ หาดที่นี่นะคะเพื่อนๆค่อนข้างเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ เจ้า Titan B7 ค่ะเพื่อนจะมีข้อดีที่กี้ชอบนะคะ นั่นก็คือหน้ายางของเขาค่ะจะมีขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดกว้างถึง 4 นิ้วด้วยกันค่ะ สามารถขับขี่บนชายหาดแบบนี้นะคะเพื่อนๆได้แบบสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวกี้จะไปพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าเวลาที่เราขับขี่บนชายหาดแบบนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เพื่อนๆคะดูเหมือนว่ากี้จะขับชิลไปหน่อยนะคะทีมงานสายลุยนะคะก็เลยอยากจะลองขอขับในแบบฉบับสายลุยดูบ้างค่ะ นั่นไงล่ะคะเพื่อนๆได้ไปแล้วนะคะก็ไปทำโดนัทบนหาดทรายเลยนะคะกี้อยากจะบอกทีมงานละกันค่ะว่าจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะเป็นสายวินเทจเป็นสายคลาสสิกกันเพื่อนๆไม่ใช่สายลุยนะคะที่พี่เขาจะเอามาทำโดนัทบนหาดทรายแบบนี้นะคะจะมาขับปัดท้ายแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ก็สนุกพี่เขาเลยค่ะเพื่อนๆถ้าไม่มืดก่อนนะคะกี้ว่ามียกล้อหน้าโชว์แน่ๆเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆหลังจากที่สนุกกับการเล่นทรายนะคะกับเจ้า Titan B7 ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ได้เวลากลับไปที่พักแล้วค่ะแต่ก่อนที่เราจะกลับไปที่พักกันนะคะเดี๋ยวกี้จะพาทีมงานของกี้นะคะไปหาอะไรทานที่หาดเจ้าสำราญก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปสรุประยะทางของทริปนี้กันนะคะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้ขอตัวไปหาอะไรทานกับทีมงานก่อนนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้ลองใช้เจ้า Titan B7 กันแบบยาวๆในทริปนี้มาแล้วนะคะความเร็วที่ใช้นะคะก็จะอยู่ที่ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โหมดที่ใช้นะคะก็จะเป็นโหมดอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนตัวกี้นะคะเพื่อนๆเจ้า Titan B7 คันนี้นะคะยิ่งใช้จริงนะคะยิ่งขับสนุกค่ะเพื่อนๆด้วยความที่เป็นรถนั่งนะคะเพื่อนๆการ control นะคะยิ่งทำได้ง่ายๆเลยค่ะให้ความมั่นใจกี้นะคะเวลาที่เราขับขี่นะคะเวลาเข้าโค้งนะคะก็ทำได้คล่องตัวทำได้สนุกเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างค่ะที่เป็นระบบโช้คนะคะก็ให้ตัวได้ดีค่ะผ่านเส้นทางไม่เรียบนะคะเพื่อนๆทำได้นุ่มทำได้นิ่งเลยนะคะ และด้วยความที่แบตสามารถถอดออกไปชาร์จได้ใช่ไหมคะหลังจากที่ไปเที่ยวมาเหนื่อยๆนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยยกจักรยานไฟฟ้าทั้งคันนะคะขึ้นไปชาร์จบนที่พักนะคะเราแค่ถอดแบตไปชาร์จสะดวกมากๆเลยค่ะ เจ้า Titan B7 คันนี้นะคะนอกจากจะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วนะคะก็ยังทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยนะคะด้วยการใช้โหมดปั่นนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆกี้ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเราในทริปนี้ค่ะหลังจากที่กี้เอาเจ้า Titan B7 คันนี้นะคะไปทดสอบทำระยะทางมานะคะเพื่อนๆโดยการขับไปชมซากุระเมืองไทยจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็ไปที่หาดทรายเม็ดแรกมาด้วยค่ะเพื่อนๆจากเลขไมล์ตอนเช้านะคะก็คือ 161 ค่ะส่วนเลขไมล์ตอนนี้นะคะอยู่ที่217ค่ะสรุปแล้วนะคะกี้ทำระยะทางไปได้อยู่ที่56กิโลค่ะซึ่งแบตนะคะก็ยังเหลืออยู่ที่2ขีดนะคะส่วนตัวกี้คิดว่า2ขีดที่เหลือนี่ค่ะเพื่อนๆกี้น่าจะทำได้ถึง60กิโลเลยค่ะ ซึ่งตามสเปคที่เขาให้มาค่ะ ก็คือ 40-45 กิโลต่อ 1 การชาร์จนะคะ แล้วก็ต้องใช้โหมดอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้โหมดช่วยปั่นด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะกี้ไม่ได้ใช้โหมดช่วยปั่นเลยนะคะ ใช้แค่โหมดอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวค่ะ ก็ถือว่าทาง M Titan เขาเคลมสเปคมาไม่เกินจริงค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะกี้ต้องขอขอบคุณ M Titan มากๆค่ะ ที่ส่งเจ้าจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะ มาให้กี้ได้ทดลองใช้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ บ้านบางโฮมรีสอร์ทด้วยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหานะคะ ที่พักน่ารักน่ารักแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ ก็ทักสอบถามตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆกี้คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ